สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการตรวจรับฎีกากรณีที่เป็นเงินรับฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินรับฝากประกันสัญญา เงินรับฝากค่ารักษาพยาบาล เงินรับฝากอื่นๆนะครับที่คุณตั้งไว้แล้วคุณจะทำฎีกาเบิก พอทำฎีกาเบิกนะครับคุณมาตรวจรับฎีกาเพื่อตั้งหนี้มีหลายคนสงสัยว่า รายได้รอการรับรู้ระยะยาวเกิดขึ้น มันคืออะไรนะครับรายได้รอการรับรู้ระยะยาวนะครับก็คือ จำนวนเงินที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับแล้วแต่ยังถือ นะครับเป็นรายได้ ในรอบปีปัจจุบันไม่ได้อันเกิดจากการช่วยเหลือหรือรับบริจาคที่มีข้อจำกัดในการใช้เช่น การได้รับการช่วยเหลือในรูปแบบของสินทรัพย์และทยอยรับรู้เป็นรายได้ในอนาคต นะครับถ้าคุณไม่ได้เอาเงินรับฝากมาซื้อเป็นสินทรัพย์อะไรก็ไม่ต้องมีนะครับเราจะมาดูวิธีการทำนะครับกรณีที่คุณทำฎีกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาตรวจรับฎีกาเพื่อตั้งหนี้ที่เป็นเงินรับฝาก นะครับคุณก็มาที่จัดทำฎีกา ฎีการอการจัดทำเช็ควงเล็บตรวจรับฎีกาและเอกสารนะครับ ก็จะเจอฎีกาที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ อ่าเราก็เข้ามาตรวจรับฎีกาตัวนี้นะครับผมทำเป็นฎีกาเงินรับฝากและเงินอื่น นะครับ อ่าตัวนี้สมมติว่าเป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับแล้วก็เลือกฎีกานะฮะเลือกเอกสารนะครับบันทึก นะครับกดตกลง นะครับ เสร็จแล้วมันจะมาบันทึกการตรวจรับเพื่อตั้งหนี้เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเลขที่ผู้เบิกขึ้นวันที่ขึ้นรายการนะครับเลขที่ผู้เบิกขึ้นรายการเงินรับฝากตัวนี้ขึ้นมา จำนวนเงินตรวจรับนะครับขึ้นตามยอดตัวนี้นะครับเงินรับฝากอื่นๆตัวนี้ขึ้นให้อัตโนมัติเดบิตเงินรับฝาก ประกันสังคมเครดิตใบสำคัญค้างจ่ายอื่นในตัวใบผ่าน เอ พี คือใบผ่านตั้งหนี้ มีหลายท่านถามว่าแล้วใบผ่าน เจ วี นะครับเกิดขึ้นมาตัวนี้ เราจะทำยังไง ที่บอกไปแล้วนะครับ กรณีที่เราไม่ได้ไป นำเงินรับฝากตัวนี้ไปซื้อสินทรัพย์นะครับ ตามผังบัญชีตัวนี้ครับวสองหกศูนย์แปดนะครับ ในรูปแบบของสินทรัพย์ที่ทยอยรับรู้เป็นรายได้ในอนาคตนั้น เราก็ต้องทำการลบรายการรายได้รอการรับรู้ระยะยาวออก วิธีการลบยังไงนะครับ ลบใบผ่านรายการทั่วไปออกนะครับมันจะขึ้นมาให้คุณฝั่งด้านเครดิต เท่ากับยอด ที่เราตั้งหนี้ไป นะครับคุณต้องมาการลบโดยวิธีการเลือกบัญชีตัวนี้นะครับ เลือกบัญชีสำหรับข้อมูลบันทึกรายการบัญชีทั่วไป เจ วี เลือกบัญชี นะครับแล้วจะขึ้นมาเลือกหมวดบัญชีตรงนี้ คุณไม่ต้องไปเลือกอะไรครับ ให้คุณคลิกด้านหน้า แล้วกดลบไปนะครับต้องการลบตกลง แล้วกดเสร็จสิ้น นะครับ แค่นี้นะครับ ใบผ่านรายการทั่วไป เจ วี จะหายไป ถ้าคุณไม่ได้เอาเงินรับฝากไปซื้อในสินทรัพย์ นะครับ คุณก็ลบใบผ่านรายการทั่วไปออกได้เลย ไม่ต้องนำมา ทำใบผ่านรายการทั่วไปเพิ่ม นะครับ ใช้เฉพาะใบผ่านรายการตั้งหนี้ก็พอ สำหรับเงินรับฝากทุกรายการนะครับ